นี่ครับ เลิกมาก็ตัดหญ้าเสร็จก็ขนไม้ มาสุมไฟไล่ยุงให้วัวนะครับ เป็นต้นมะม่วงเก่านะครับ ขนมาจากที่นาเราเองนะครับ นี่เป็นไม้ต้นมะม่วงเฉยๆ มะม่วงตายแล้ว ก็มาไว้สุมไฟนะครับ หญ้าก็ตัดมาไว้เรียบร้อยแล้ว นี่ใช้เครื่องไปตัดมา นี่แหละครับ ชีวิตแก กลางวันก็ไปทำงานรับเหมาสร้างบ้านนะครับ มีคนช่วยหลายคนเลย เป็น 10 คน ตอนเย็นก็มานี่แหละครับ ดูแลวัวเหมือนเดิม ชีวิตชาวนา ชาวไร่ ชาวสวนนะครับ อีสานบ้านเรานี่ อากาศดี แข็งแรง พ่อ ปีนี้พ่ออายุเท่าไหร่แล้วนะ
61
61 61 โอเค ตาลุงนั่น 70 กว่า ปีนต้นไม้อยู่เลย
กำลัง
เออ แกแข็งแรง คนอีสานแข็งแรงครับ นี่ฮะ ดูเอาเลยนะครับ มะพร้าวนี่กินได้ยังอะพ่อ ตอนนั้น
ตั้งแต่มันแก่แล้วไปดู
แล้วเราจะเอามันยังไงล่ะ
ก็เอาเนี่ย
ต้องเอา เออ เดี๋ยวค่อยถ่ายวันไหน ลองกินดูน้ำหวานไหม ต้นนี้ยังไม่เคยกินเลย
หวานนิดนึง
ไม่หามะพร้าวเตี้ยมาปลูกบ้างพ่อ
อันนี้มันก็ตัวสามต้น
อ๋อ ตรงนู้นเหรอ
คือเลยต้นนึงอยู่
อ๋อ ยังไม่ออกลูกใช่ไหม
ยังน้อยอยู่
ยังน้อยอยู่ เออ
นู่น มีสามสี่ต้น
นี่ครับ ยืนถ่ายยืนดูอย่างเดียวครับ ไม่ได้ช่วยพ่อตาหรอก อากาศดีครับ เย็นสบาย ด้านหลังก็ทุ่งนานะครับ เขียวชอุ่ม น้ำใส น้ำมาเยอะเลยนะครับ นี่ นี่ วัวก็รอกินนะครับ กินทุกวัน ต้องมีหญ้าให้เขากินทุกวัน จ้องใหญ่เลย เห็นเจ้าของมาแล้วจ้องรอกินหญ้าเนี่ยครับ นี่ กลัวหญ้าแล้วนะครับ กลัวหญ้าแล้ว เดี๋ยวเอาไปให้ ร้องแล้วครับ ร้องเรียกหา อยากกิน ไก่ ธรรมชาติดีมากเลยครับที่นี่ นี่ฮะ เอาไปให้วัว เล็กน้อย เล็กน้อย เล็กใหญ่ ให้ทั้งมัดเลย อ้าว กิน กินเข้าไปเลย นี่ครับ กินอย่างเดียว แหม ชอบมาแย่งกัน แก้ซะก่อน ใจเย็นๆ เออ เอา กินเข้าไป ตัวเล็ก เดี๋ยวตัวเล็กก็มีต่างหากใช่ไหมพ่อ
บอกมามันกินน้ำแมงกิน
อันนี้ก็เอาไปอีกที่หนึ่ง ตัวที่สอง ให้กินประมาณนี้เหรอพ่อหรือว่าต้องเติมอีก
มือละสี่มัด
มื้อละสี่มัด
ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
โอ้โห มื้อละสี่มัดหมดนี่เดี๋ยวต้องเติมอีกนะครับ นี่เนี่ยโอ้โห
เนี่ยมัด เนี่ยมัดที่สี่ตัวหนึ่ง
อันนี้มัดที่สี่แล้ว วันละสี่มัดหรือว่ามื้อ
ตัวหนึ่งตัวหนึ่งวันละสี่มัด
อ๋อวันละสี่มัดนะครับ วันละสี่มัด เช้ากลางวันเย็น นี่ครับเช้ากลางวันเย็นนี่ครับแบกมาแล้วครับตามผมปุ๊บนี่ลุยอย่างเดียวนี่
เอามันมัดใหญ่
นี่
มัดใหญ่ไว้ใส่
กินหิวนะจะรอกินอย่างเดียวต้องแกะสะกอนออกไหมล่ะพ่อ
แกมังกรสุกบ่เป็น
สุกแล้วเหรอพ่อเออเดี๋ยวไปเก็บ
ไปเก็บไปไรมา
ชอบกินนะอร่อยอยู่เดี๋ยวผมจะไปเก็บอยู่ เรียบร้อย ทีนี้ก็จุดไฟไล่วัว นี่แหละครับชีวิตประจำวันครับพี่ๆของพ่อตาผม โอเคครับ